เจอกันโจ้
มีอะไรก็หาโจ้ ก็ลืมถ่าย
ถ่ายยัง
ถ่ายก็ได้แล้ว
ถ่ายเลย
อืม ไอายรถเท่าอยู่ข้างหลัง
รถนี่คันนี้คันนี้คันนี้เป็นเป็นเป็นสองคนไปรถ
ขอถ่ายรูปได้ไหม
รถผู้ใดติด
โอ้
เดี๋ยวติดทะเบียน
ได้ยี่ดีได้ติดทะเบียนเด้อ
ป้ามายืนถ่ายรูปเลยนะ
อย่ามา
อ่าติดทะเบียน
แต่ว่าแต่ว่ายืนถ่ายมัน
อ่า
เจ้าหมอกับปาเจโร
กับคอแขนไปเร็ว
เออเออเดี๋ยวให้ติดทะเบียน
เจ้าหมอกับปาเจโร
ให้มันเห็นปอเจเด้อ
ว่าเห็นทะเบียนรถเนาะ
โอ้ยถ่ายรูปแม่น้ำเนี่ย
เออแม่มาไทยแล้ว
อืม
โอ้ยถ่ายสามคน
แม่ไปแม่
เอา นั่งนั่งเห็นอย่างแน่เนาะ เอาใส่กล้องแม่ไหม
เอาว่างเลยก่อนเนี่ยเอาให้ผมกัน
อุปกรณ์การแสดงเนี่ย
พร้อม
มีดหน่อยไหม
ก่อนถึงงานดาเนาะ
พร้อมค่ะ สวยมากเลยค่ะ
แต่ไว้ก่อน
แม่ แม่ไปลง TikTok เด้อ
<laughs> ติ๊กตอกแม่คนกับเบิ่งดีเนี่ย
อืม
ใช่ใช่แค่ถูก
เรียบร้อย
ไอ้เห็นเนี่ย
ร้อนๆน่ะมันจังเด้งมา
อ่านบ่อยมาเห็นทะเบียนรถ
เออไอ้มันเห็นยี่ห้อเลย
บนนี้
เห็นยี่ห้อแต่ว่าแต่ว่าบอกขาเห็นยี่ห้อได้
เห็น ได้อยู่นะแม่นี่
ได้ได้จะจะจะไปเอารถจะไปเอาอันนี้
สวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไทยแม่ รถระวังรถระวังรถมือจะไปหยิบบัง
พอแล้วครับ
พอแล้ว
ไอ้ถ่ายอยู่นี่บ่อาสิบเอารถมาครับ
รถญี่ปุ่นเด้รถอาญี่ปุ่นเด้
ไปแม่
คือย่างไปก็ได้เด้
บอ
ไอ้ย่างไปก็ได้
อยู่ในรถเท่าอย่างอีกบ่ ในรถตู้มีอย่างอีกบ่
มองตัวนี้
ไปสัตว์
มองต้องมองนี่